เอ่อวันนี้อาจารย์ก็อยากจะคุยถึงเรื่องของวัยรุ่นนะคะพอดีก็มีคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวคนหนึ่งมาปรึกษาด้วยเรื่องของลูกสาวนะคะ ลูกสาวก็เริ่ม โตขึ้นแล้วล่ะค่ะประมาณสิบสาม สิบสี่แล้วทีนี้คุณพ่อก็บอกว่า เอ่อดูเหมือนลูกสาวจะ ไม่ค่อยเข้าหาผมคือจะรู้สึกเหินห่างนะมีระยะห่างมากขึ้น แล้วก็ไม่ค่อยพูดไม่ค่อยเล่าเรื่องอะไรนะ <coughs> ทีนี้อาจารย์ก็ คุยกับเด็กนะก็ตรวจสภาพจิตเด็กประเมินความรู้สึกนึกคิดอะไรของเด็กนะคะก็อยากจะสรุป ปัญหาให้คุณฟังนะคะเพื่อคุณจะได้เอาไปใช้ ในการดูแลลูกวัยรุ่น ประเด็นที่เป็นเรื่องที่เด็กผู้หญิงคนนี้ ยังไม่สิบห้าทีนะเด็กผู้หญิงคนนี้ก็อยากจะที่ทำให้เธอไม่ ค่อยเข้าไปหาคุณพ่อเหมือนอย่างเมื่อตอนเด็กๆก็เพราะว่าเธอเริ่มโตเป็นวัยรุ่นแล้วนะ จริงๆก็เริ่มเปลี่ยนแปลงมาตั้งแต่สิบสอง สิบสามแล้วล่ะแต่พอมาสิบสี่ก็จะรู้สึกว่าเปลี่ยนแปลงมากขึ้น สิ่งที่เธอรู้สึก ไม่ค่อยดีคืออาจารย์ก็ถามว่า มีอะไรที่หนูอยากให้คุณพ่อทำต่างไปจากเดิมบ้างอันนี้ก็เป็นเรื่องเล่าของเด็กนะคะคุณพ่อคุณแม่ก็ลองฟังนะคะอันที่หนึ่งก็คือ หนูอยากได้ privacy หรือความเป็นส่วนตัวบ้างคือเธอมีห้องส่วนตัวก็จริงนะแต่คุณพ่อคุณแม่ก็ชอบเปิดประตูเข้ามาเลยโดยที่ไม่เคาะประตูไม่เคาะประตูหรือไม่ก็พอเคาะปุ๊บก็เปิดปั๊บแทนที่จะ ให้ลูกมาเปิดให้นะคะหรือไม่ก็รอเสียงลูกตะโกนออกมาว่าเข้ามาได้อะไรทำนองนี้นี่ก็เป็นอันนึงที่เด็กวัยรุ่นก็จะรู้สึกไม่ค่อยดีนะคะคือ เขาต้องการความเป็นส่วนตัวแล้ว ที่แย่กว่านั้นคือมีพ่อแม่บางคนเข้ามาแล้วค้นห้องของลูกเพื่อจะดูว่ามีอะไรที่ไม่ดีหรือเปล่าอันนี้ก็เรียกว่าไม่ไว้ใจลูก คือบางทีเราสงสัยนะแต่เราก็ต้องทำให้มันแนบเนียนนะถ้าค้นก็อย่าให้ลูกรู้ว่าค้นนะโอเคหนึ่งเรื่อง privacy ต้อง respect privacy นะคะคือเคารพความเป็นส่วนตัว อันที่สองก็คือ เด็กผู้หญิงคนนี้เล่าว่า บางทีมันรู้ว่าไอ้นี่ดีนะแต่มันไม่อยากทำอ่ะเช่นรู้ว่าต้องซ้อมเปียโนนะแต่มันไม่อยากซ้อม หรือไม่ก็รู้ว่าจะต้องไป ตีแบดมินตันตีเทนนิสให้มัน เก่งกว่านี้นะแต่ไม่อยากทำเพราะว่ารู้สึกว่าถูกกดดันมากเกินไป ก็ คุณพ่อก็อาจจะตั้งใจดีมากก็บอกว่าลูกต้องพยายามมากกว่านี้สิ <laughs> อะไรทำนองนี้นะแล้วก็ จะให้ทำกิจกรรมนู่นนี่นั่นเยอะอันนี้ก็เป็นปัญหาของลูกคนมีตังค์นะคะมีกิจกรรมเยอะจนบางทีเด็กก็อาจจะรู้สึกเบื่อแล้วก็รู้สึกว่าโหมันต้องพยายามหลายอย่างมากเลยเลยพานไม่ทำคือความพยายามมันหมดไปเลยเขาบอกว่าเขาถูก pressure มากมันก็เลยทำให้เขารู้สึกว่าไม่อยากทำไปเลยอันนี้เป็นกลไกทางจิตใจที่เกิดขึ้นในหลายเคสมากเลยนะคะพิจารณาดูให้ดีเวลาลูกเราไม่อยากทำอะไรเรา pressure เขามากไปหรือเปล่ากดดันเขามากไปหรือเปล่าไอ้ไม่กดดันเลยมันก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นปัญหาของการเลี้ยงดูเด็กนั้นมันก็คือการที่เราจะ balance ยังไงให้มันพอดีไม่มากเกินไปและไม่น้อยเกินไปนะ อันที่สามคุณพ่อชอบพูดเชิงตำหนิมันไม่มันไม่ใช่ตำหนิอะไรในแบบที่มันแย่หรอกนะแต่คุณพ่อจะใช้คำว่า ถ้าลูกไม่พยายามมากขึ้นน่ะ มันก็ไม่มีทางสำเร็จหรอก ถ้าลูกไม่พยายามซ้อมเปียโนให้มากกว่านี้ ลูกก็ไม่มีทางเล่นได้ดีหรอก ถ้าลูกไม่ไปหัดตีเทนนิสให้เก่ง ลูกก็ไม่มีทางได้เป็นนักกีฬาโรงเรียนหรอก อะไรทำนองนี้นะคะ คือมันเราเตือนเด็กได้นะ แต่เราจะต้องหัดเตือนแบบให้กำลังใจ พูดเชิงบวก อาจารย์ก็บอกเขาว่าคุณพูดอย่างนี้ดีกว่าไหม คือถ้าลูกพยายามซ้อมเปียโนมากกว่านี้ ลูกก็จะเล่นได้ดีขึ้น ถ้าลูกพยายามไปฝึกตีเทนนิสให้มันบ่อยขึ้น ลูกก็จะผ่านการที่คัดเลือกเป็นทีมของโรงเรียน อะไรทำนองนี้เป็นนักกีฬาโรงเรียนนะคะ คือพูดให้มันเชิงบวก เพราะพูดเชิงลบมันฟังมัน negative อาจารย์รู้สึกว่าเวลาที่เรามีพลังเยอะๆเนี่ย เราอาจจะสามารถรับคอมเมนต์หรือคำพูดที่มัน negative ได้ แต่พอเราพลังน้อย เราคำพูด negative เราไม่อยากฟังแล้วอะคืออาจารย์พูดอย่างนี้เพราะว่าตอนนี้อาจารย์ก็อายุมากแล้วนะ อาจารย์รู้เลยว่าพออาจารย์เข้าไปใกล้ใครบางคนที่พูด negative อาจารย์รู้สึกรังสี negative นั้นมันเข้ามาในตัวแล้วมันรู้สึกแย่ สมัยอาจารย์สาวๆคน negative อาจารย์ก็ไม่สนใจนะ เพราะว่าฉันน่ะ positive เข้าไปอยู่กับคน negative ก็ไม่เป็นไร ยังรู้สึกเหมือนกับว่ามีกำแพงกั้นแล้วก็มีพลังในการจัดการ แต่ในหลายครั้งที่ลูกของเรามันก็หมดพลังอ่ะ เพราะว่าในการใช้ชีวิตวัยรุ่นมันก็ต้องหลายเรื่องนะในชีวิตที่มันเข้ามา ที่เด็กก็หมดพลังไม่อยากจะรับอะไรที่มัน negative แล้วเนี่ยคุณต้องพูดอะไรให้มันเชิงบวกหน่อยนะคะ ข้อสี่นะที่เด็กคนนี้เล่าว่าเขารู้สึกแย่ก็คือคุณพ่อของเขา control เขามากเลย you ต้องเรียนจบ high school เสร็จแล้ว you ต้องไปต่างประเทศแล้ว you ต้องไปเรียนอันนี้แล้ว you ก็ต้องไปอยู่อย่างนี้ you ต้องไปมหาวิทยาลัยนี้แล้ว you ต้อง <laughs> อะไรตั้งหลายอย่าง ก็มีความรู้สึกว่าเหมือนกับชีวิตไม่ใช่ของเขาอะแล้วคุณพ่อมีแผนการ อาจารย์ก็คุยกับคุณพ่อคุณพ่อก็เป็นคนตั้งใจดีมากเลย อยากเห็นลูกประสบความสำเร็จ แต่มันเป็นเทคนิคที่ไม่ดีนะคะ ที่มาจัดการเป็นขั้นๆ โดยที่เราไม่ได้ถามลูกว่าลูกคิดยังไง แน่นอนบางทีมันเป็นความฝันของเราที่อยากให้ลูกประสบความสำเร็จ แต่ว่าเออเราต้องมีเทคนิคหน่อยนะ เด็กจะต้องเขาเรียกว่ามีส่วนร่วมและเป็นผู้ตัดสินใจเอ่อเป็นหลักด้วยนะคะ คือมันเป็นชีวิตของเด็ก เด็กต้องตัดสินใจเป็นหลัก ไม่ใช่ให้พ่อแม่มาตัดสินใจ หรือพ่อแม่มาคอยควบคุมอย่างนั้น อาจารย์เจอบางเคสที่เรียนแพทย์จบนะ เลิกเลิกอาชีพหมอเลย เพราะว่ามันไม่ใช่การตัดสินใจของเขาที่จะมาเรียนแพทย์อ่ะ ก็ทำเพื่อพ่อแม่แล้วเสร็จแล้วก็บอกฉันพอแล้วนะ โอเค แล้วอันสุดท้ายคือลูกอ่ะจริงๆเขาอยากเข้าใกล้พ่อแม่นะ แต่พ่อแม่ก็จะมีเงื่อนไข เป็นเงื่อนไขในแบบของพ่อแม่ เช่น ลูกบอกว่า โอ้ คุณพ่อเรามาเด็กวัยรุ่นนะ เด็กผู้หญิงวัยรุ่น คุณพ่อมาดูวงดนตรี อ่ะ เด็กผู้หญิงวัยรุ่นก็ชอบวงดนตรี บี ที เอส Blackpink อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคุณพ่อมาดูกัน พ่อก็บอกพ่อไม่เอาหรอก อาจารย์ก็ว่าอันนี้มันเป็นของที่คุณน่าจะดีใจที่ลูกชวนคุณนะ ถ้าลูกชวนคุณน่ะ คุณต้อง welcome แล้วก็อยากจะเข้าไปอ่ะ ไม่ใช่ดูเพื่อความสนุกของตัวเรา แต่ดูเพื่อเขาเรียกว่าสร้างความสัมพันธ์นะ วันหนึ่งลูกจะไม่อยู่กับเราแล้วในอนาคตน่ะเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่อาจารย์คิดว่าคุณจะต้องจัดการก็คือว่า ลูกจะไม่อยู่กับเราแล้วใช้เวลาตอนนี้ให้มันดี ใช้เวลาที่จะสร้างความสัมพันธ์และสร้างความประทับใจให้ลูกรู้สึกว่าอยู่กับพ่ออยู่กับแม่แล้วชีวิตมันอบอุ่นมันมีความสงบสุข มันเป็นอะไรที่ดีลูกจะได้คิดถึงเราในอนาคตอาจารย์เจอมีหลายคนที่พอลูกไปเรียนต่างประเทศเขาก็ไปทำงานที่นู่นเขาไม่กลับบ้านทิ้งพ่อแม่แก่ชราคนเดียวนะอันนี้อาจารย์ว่าคุณคงไม่อยากให้ลงเอยอย่างนั้นนะคะ สร้างความสัมพันธ์กับลูกใหม่มีเทคนิคดีๆอีกทีนึงนะคะสำหรับลูกวัยรุ่นนะคะแล้วก็อย่าลืมเพื่อไม่ให้เราจะต้องมา ซ่อมลูกนะคะสร้างลูกให้ดีดีกว่าอยากให้คุณเรียนหลักสูตรออนไลน์เลี้ยงลูกใหม่ปั้นให้ดีนะคะสวัสดีค่ะ